เห็นข่าวไม่มาแล้ว
เยอะกว่า สวัสดีครับผม เอาไม่
เนี่ย
มาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เราดูแลกันด้วย เป็นพี่เป็นน้องกันนะเอางี้ดีกว่า จะดูแล แล้วก็อาหารการกินเราเลี้ยงข้าวกล่องน้ำชากาแฟน้ำเปล่ามีให้ดื่มนะ เอางี้ก็แล้วกันแล้วก็พวกเราก็คงต้องเสียหลายคนอาจกำลังมีภาระต้องดูแลอันนี้วันนี้เราขอกันวันหนึ่งนะครับก็ ด้วยความขอบคุณด้วยความจริงใจจากท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ต้องถ่ายรูปกับ
อ๋อถ่ายรูป มากันเท่าไหร่เยอะเลย
กระชั้นชิด
ไม่ดีแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะต้องเอาพวกเรามาลำบากเนาะ ก็พอดีเขาทางกองทัพยื่นหนังสือแล้วก็จะมาเรียกร้องผมบอกว่าได้ไม่เป็นไรเข้ามา ก็เขาบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานเราก็เตรียม3 วัน เขาบอกว่าเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาออกมาห้ามเอารอบ กลางของพวกเราเท่านั้นแหละนะอันนี้คือเจตนาที่เอาพวกเรามาช่วยกันดูแล นะครับอันนี้ท่านผู้ว่าราชการท่านเป็นห่วง แล้วตอนนี้งานแม่ฮ่องสอนแล้วก็มีเยอะ ท่านผู้ว่าก็ไปเตรียมรับเสด็จ สมเด็จพระเทพ อาจจะมีคนไปพูดหาว่าเราเอากำนันผู้ใหญ่บ้านมาต่อต้านม็อบไม่ใช่อะนะเพราะม็อบก็เราไม่จำเป็นต้องต่อต้านแล้วเพราะเขาไม่ใช่คนอื่นนะ ก็คนแม่ฮ่องสอนทั้งนั้นนะ เราเอาพวกเรามาก็ดีซะด้วยซ้ำบางทีเจอลูกบ้านจะได้พูดคุยกันง่ายขึ้นเข้าใจไหม นะเราไม่มีเจตนาที่จะมาต่อ
ตามแผนเผชิญเหตุในการรักษาสถานที่ราชการของจังหวัดนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้มีเหตุการณ์ในพื้นที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มนะครับ จะขยายตัวมายัง ภูมิภาคนะครับ ตอนนี้ก็หลายหลายจังหวัดก็มีเหตุการณ์แล้วนะครับ ทางผมได้นะครับ ก็จะมี อยู่เจ้าหน้าที่อยู่ที่ตรงนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ ฝากทุกท่านนะครับ ว่าคนที่มาทุกคนเป็นคนไทยนะครับ ถ้าเกิดมีขึ้นมานะครับ เป็นคน ท่านเลยสามารถที่ต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดว่า 2 วันเหตุการณ์ไม่ยุตินะครับ ก็จะต้อง มีการเรียกนำสนับสนุนตรง ครับยินดีครับท่านไม่เป็นไรครับท่านผอ.ครับผมครับตามสบาย
หายากก็เชียงใหม่
อยู่ที่ไหนกันเนี่ยพี่น้องเรารออยู่หน้าศาลากลาง ถึงผาหม่องหรือยัง